วันนี้มีครัวซองกินเป็นไหมเอ่ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันเว้ย ครัวซองก็กินเว้ย เอาเอาดูสินี่ตัวใหญ่พานำเลย เอาเอานี่ กินแล้ว เฮ้ยกินวะครัวซอง อืมเนี่ย เฮ้ยแต่มันแข็งหน่อยนะเอาค่อยแทะเอา เฮ้ยตัวใหญ่พาเออนี่ พากันกินแล้ว เฮ้ยอันนี้มาแทะมือไม่ใช่ เออนั่นแหละกินเข้าไป อืมอืมอืม เนี่ย มาตัวใหญ่พากินเนี่ยเออนี่ นั่นแหละ แหมวันนี้ได้ของดีไว้กินครัวซอง ไม่ธรรมดา โอ้โหมากันเพียบเลยดูเนี่ยนี่นี่นี่เอา สะบัดกันใหญ่เลยโอ้นี่นี่ตัวใหญ่มา นั่น อ่ะ นี่ฮะกลับดู ให้ดูว่าเป็นไง อ่ะมาใหม่มาใหม่อ่ะ นี่ฮะ เนี่ยแทะเลย ครัวซองนี่ กินเป็นเหมือนกันนี่ โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะมากันเยอะนี่ ตัวไหนกล้าก็ได้กินนะนะ มีแต่ปลาแรดนะที่กล้า นะ ปลาตะเพียนไม่มาไม่กล้ามา ปลานิลก็ไม่กล้ามา นี่ฮะ สงสัยจะอร่อยนะ เออกินครัวซองไว้ นี่ฮะโอ้โหนั่นนั่นมากันเพียบมากันเพียบ อืม อ้าว คงอร่อยกันนะ เริ่มเปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยแล้ว นี่ โอ้โหมามากันลงมากันเยอะมากันเยอะ ไม่มีใครกลัวแล้วครับนะ ขืนกลัวก็อดสิครับนี่แน่ แน่ โอ้โหได้ชิ้นใหญ่เฮ้ยตัวนี้โอ้ตัวใหญ่มากเอาไปเลย ดูเอา เอาเอา เฮ้ เต็มเต็มเลยเอา หมดแล้วเติมต่อให้อีกเอา มา ตัวไหนจะมา อืม นี่นี่อ่ะมาแล้ว ยังไม่กล้า อ่ะมามา นี่ต้องอาศัยผู้กล้า อ่ะค่อยๆแทะ มัน มันยังแข็งอยู่ นี่มันต้องค่อยๆแทะ มากันแล้วอ่ะ เริ่มเริ่มยุ่ยแล้วเริ่มยุ่ยแล้ว เพลินเขาละ อ่ะวันนี้ก็ พามาเลี้ยงปลาแรดด้วยครัวซองนะเดี๋ยวให้ลอยไปเลยดูให้เขากินกันแบบ ให้เขาแทะแบบนั้นเลย อ่ะเติมไปเรื่อยๆมี อ่าตัวไหนที่ ไม่มีก็เอา โน่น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 กินเข้าไป เอาสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ